เคยสงสัยไหมครับว่าผู้หญิงที่เคยผ่านการแต่งงานกับมหาเศรษฐีมาแล้วถึงสองครั้งแต่สุดท้ายแล้ว ทั้งสองครั้งก็ลงเอยด้วยการหย่าร้างชีวิตของเธอจะต้องลำบากมากแน่ๆถ้าคุณคิดแบบนั้นหลักก็คุณคิดผิดแล้วหลักครับเพราะปัจจุบันผู้หญิงคนนี้ไม่เพียงแต่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองมีสถานะทางสังคมที่สูงส่งเท่านั้นแต่เธอยังมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลแล้วเธอคนนั้นคือใครกันเธอคนนั้นก็คือกาเบรียลลา เจเน็ต โฮเมบุคคลที่จะมาเป็นตัวเอกในเรื่องราวของเราวันนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลังม่านเศรษฐีวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของกาเบรียลลา เจเน็ต โฮเม กัน กาเบรียลลาเคยมีสถานะที่โดดเด่นในแวดวงสังคมชั้นสูงอยู่สองอย่างอย่างแรกคือ อดีตพระชายาในเจ้าชายคานอิมิก รัชทายาทแห่งราชวงศ์รัสเซียพระองค์สุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เธอได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายคานอิมิก และได้รับพระราชทานฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าหญิงมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนอย่างที่สองคือภรรยาในอาคาขานที่สี่ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวอิสมาอิลียะโดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากที่หย่ากับเจ้าชายคานอิมิกได้เพียงสี่เดือนกาเบรียลล่าก็ได้เข้าพิธีนิกะกับอาคาขานที่สี่และมีบุตร และชายด้วยกันหนึ่งคน แต่สุดท้ายแล้วชีวิตคู่ทั้งสองครั้งของกาเบรียลล่าก็จบลงด้วยการหย่าร้าง โดยเฉพาะกับอาคาขานที่สี่ที่เป็นการหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการใช้เวลาดำเนินการนานถึงสิบปี จากเอกสารการหย่าร้างระบุว่าอาคาขานที่สี่ซึ่งมีทรัพย์สินมากกว่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า แสนล้านปอนด์เป็นคนเจ้าชู้แอบคบชู้กับแอร์โฮสเตสกาเบรียลล่าจึงได้จ้างนักสืบเอกชนให้ตามสืบพฤติกรรมของอาคาขานที่สี่ และรวบรวมหลักฐานการนอกใจทั้งคู่ฟ้องร้องกันตั้งแต่ปี สองพันสี่ กว่าจะจบสิ้นคดีความก็ล่วงเลยไปถึงปี สองพันสิบสี่ การที่กาเบรียลล่ากล้าที่จะต่อสู้กับอาคาขานที่สี่ซึ่งเป็นบุคคลที่มีทั้งอำนาจเงินทองและอิทธิพลเป็นเวลานานถึงสิบปีแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวและมีความอดทนมากแค่ไหนและถ้าหากเรามาดูประวัติและภูมิหลังของเธอแล้วล่ะก็คุณอาจจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งขนาดนี้ กาเบรียลล่าเกิดเมื่อเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เธอเป็นสาวสวยชาวเยอรมันพ่อของเธอกับแม่ของเธอหย่าร้างกันตั้งแต่เธอยังเล็กต่อมาแม่ของเธออะเจเน็ต ได้แต่งงานใหม่กับเบอร์ดูกาเบรียลล่าจึงได้ย้ายตามแม่ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงที่บ้านของตระกูลเบอร์ดูรับเธอเป็นบุตรบุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตระกูลเบอร์ดูเป็นตระกูลที่โด่งดังในแวดวงอุตสาหกรรมหนักของเยอรมนีหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับบริษัททิสเซ่นครุปซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเหล็กและวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของโลกตระกูลเบอร์ดูก็เป็นหนึ่งในตระกูลผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ เบอร์ดูรักและเอ็นดูกาเบรียลามากเธอเติบโตขึ้นมาในบ้านที่ร่ำรวยได้รับการศึกษาที่ดีเรียนโรงเรียนเอกชน ทั้งในสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศสแม่ของเธอมักจะบอกกับเธอเสมอว่าหนูต้าองค์เก่ง ต้องเป็นที่ยอมรับของคนอื่น ดังนั้นกาเบรียลาจึงตั้งใจเรียนหนังสือผลการเรียนขององค์เธอดีมาก แถมยังพูดได้หลายภาษาสุดท้ายเธอก็ได้เข้าเรียนต่อด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยมิวนิก และมหาวิทยาลัยโคลนจบการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านกฎหมายระหว่างประเทศ นอกจากพ่อเลี้ยงที่ร่ำรวยแล้วกาเบรียลายังมีคุณแม่ที่เก่งกาจคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังแม่ของเธอเป็นนักธุรกิจหญิงบริหารธุรกิจโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรียเป็นเซเลบคนดังในแวดวงสังคมชั้นสูงหลังจากที่กาเบรียลาเรียนจบเธอก็เริ่มต้นเส้นทางอาชีพที่สวยหรูเธอไม่เพียงแต่ทำงานให้กับบริษัทของครอบครัวเท่านั้นแต่ยังได้เข้าทำงานเป็นทนายความที่สำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งในเยอรมนีกาเบรียลาเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งเก่งมีชายหนุ่มมากมายมาขายขนมจีบหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าชายคาร์ลอีมิกรัชทายาทแห่งงราชวงศ์รัสเซียที่เกิดในเยอรมนี ก่อนที่จะมาพบกับกาเบรียลาเจ้าชายคาร์ลอีมิกเคยผ่านการสมรสมาแล้วครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กับเจ้าหญิงมาการเร็ตแห่งเยอรมนีแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เจ้าหญิงมาการเร็ตก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์สิ้นพระชนม์สองปีต่อมา เจ้าชายคาร์ลอีมิก ก็ได้พบกับกาเบรียลาในงานเลี้ยงสังคมชั้นสูงแห่งหนึ่งในเยอรมนีในตอนนั้นกาเบรียลาอายุเพียง ยี่สิบแปด ปีส่วนเจ้าชายคาร์ลอีมิกอายุ สามสิบเก้า ปีทั้งคู่ตกหลุมรักกันและตัดสินใจแต่งงานกันท่ามกลางเสียงคัดค้านของเจ้าชายวลาดิมีร์พระบิดาของเจ้าชายคาร์ลอีมิกที่กำลังประพระองค์อยู่ เจ้าชายคาร์ลอีมิกยอมสละราชบัลลังก์ให้กับเจ้าชายแอนดรูพระอนุชาและยอมสละมรดกก้อนโตไม่ว่าจะเป็นปราสาทและอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่ารวมกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อที่จะได้แต่งงานกับกาเบรียลาทั้งคู่เข้าพิธีอภิเษกสมรสกันที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีและมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนคือ เจ้าหญิงเทเรซาแต่สุดท้ายแล้วความรักที่ใครๆต่างก็อิจฉากลับไปไม่รอดทั้งคู่ประกาศหย่าร้างกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากที่หย่าขาดกับเจ้าชายคาร์ลอีมิกได้เพียงสี่เดือนในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันกาเบรียลาก็ได้เข้าพิธีนิกะกับอาคาข่านที่สี่ อาคาข่านที่สี่เป็นทายาทโดยตรงของศาสดามูฮัมหมัดมีชาติกำเนิดที่สูงส่ง ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวอิสมาอิลียะอาคาข่านที่สี่เป็นผู้บริหาร มูลนิธิอาคาข่านซึ่งเป็นองค์กรการกุศลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกพระองค์ติดอันดับมหาเศรษฐีของโลกหลายปีซ้อนมีทรัพย์สินมากกว่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า หมื่นล้านปอนด์พระองค์เกิดมาบนกองเงินกองทองเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกอาคาข่าน ที่สี่เป็นคนเก่งฉลาดหล่อเหลาแถมยังเคยเป็นนักกีฬาสกีทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวมาแล้วด้วยก่อนที่จะมาพบกับกาเบรียลาอาคาข่านที่สี่เคยผ่านการสมรสมาแล้วครั้งหนึ่งกับซาราแพรต นักแสดงสาวชาวอังกฤษทั้งคู่แต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และหย่าร้างกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีบุตรสาวด้วยกันสอง คน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กาเบรียลล่ากับอาคาข่านที่สี่ซึ่งอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงของยุโรปเหมือนกัน ก็ได้มาพบรักกันแม้ว่าอาคาข่านที่สี่จะเพิ่งหย่าร้างได้ไม่นานแต่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกันอย่างรวดเร็วการแต่งงานครั้งนี้นอกจากความรักแล้วยังมีกลิ่นของธุรกิจผสมอยู่ด้วยเพราะหลังจากที่กาเบรียลล่าคบหากับอาคาข่านที่สี่เธอก็ได้เริ่มทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านการกุศลให้กับองค์การยูเนสโก ยูเนสโก ฐานันดรศักดิ์และวุฒิการศึกษาของกาเบรียลล่าไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มบารมีให้กับตระกูลเบอร์ดูเท่านั้น แต่ยังทำให้งานการกุศลของเธอได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น ต้องบอกเลยว่าการที่อาคาข่านที่สี่เลือกกาเบรียลล่ามาเป็นภรรยาเป็นอะไรที่ win-win ทั้งสองฝ่ายเพราะตัวของอาคาข่านที่สี่เองก็มีมูลนิธิการกุศลขนาดใหญ่อยู่แล้ว การมีภรรยาที่สามารถบริหารธุรกิจและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตระกูลได้ย่อมเป็นผลดีต่ออาคาข่านที่สี่อย่างแน่นอนและก็เป็นอย่างที่คาดไว้ในปี สองพัน หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันได้เพียงหนึ่งปีกาเบรียลล่าก็ได้ขยายขอบเขตงานการกุศลของเธอไปยังประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้สามปีต่อมาเธอก็ได้รับตำแหน่ง ประธานกิตติมศักดิ์ กฎของหน่วยงานย่อยภายใต้มูลนิธิอาคา คาน ในขณะเดียวกันกาเบรียลล่าในฐานะนักมนุษยธรรมก็ได้ทำงานร่วมกับยูเนสโกอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเท่าเทียมกันทางเพศสวัสดิการเด็กการช่วยเหลือเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวครอบคลุมประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับสิทธิสตรีกาเบรียลล่าและเจเน็ตแม่ของเธอยังได้ร่วมกันก่อตั้งองค์กรช่วยเหลือด้านจิตใจฝึกสุนัขบำบัดเพื่อช่วยเหลือเด็ก ที่ได้รับบาดเจ็บทางจิตใจและผู้พิการทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีแต่ใครจะไปรู้ว่าในขณะที่กาเบรียลลากำลังทุ่มเทให้กับงานสามีของเธอกลับแอบไปมีสัมพันธ์ลับกับแอร์ โฮสเตสตั้งแต่ปี สองพันสี่ ที่กาเบรียลล่ายื่นฟ้องหย่าจนถึงปี สองพันสิบสี่ ที่คดีความสิ้นสุดลงเธอกับอาคาข่านที่สี่ต่อสู้กันในชั้นศาลนานถึงสิบปี จากรายงานข่าวและเอกสารของศาลระบุว่ากาเบรียลล่าซึ่งร่ำเรียนมาด้านกฎหมายต้องการที่จะเอาผิด อาคาข่านที่สี่ให้ได้เธอจึงได้จ้างนักสืบเอกชนให้ตามเก็บหลักฐานการนอกใจของอาคาข่านที่สี่แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกยิ่งกว่านั้นก็คือนอกจากแอร์โฮสเตสแล้วอาคาข่านที่สี่ยังมีภรรยาลับอีกหนึ่งคน ภรรยาลับคนนี้เป็นถึงเคาเตสชาวอังกฤษสร้างความตกตะลึงให้กับคนทั่วโลก เนื่องจากอาคาข่านที่สี่ถือสัญชาติอังกฤษ คดีการหย่าร้างนี้ จึงเริ่มต้นขึ้นที่ศาลในอังกฤษแต่สุดท้ายแล้วคดีความก็ถูกย้ายไปพิจารณา ที่ศาลในฝรั่งเศสกว่าจะรวบรวมหลักฐานและยื่นฟ้องต่อศาลได้ก็ใช้เวลานานถึงเจ็ดปีตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบเอ็ด ในปี สองพันสิบเอ็ด ศาลในฝรั่งเศสได้ตัดสินให้อาคาข่านที่สี่จ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับกาเบรียลลาเป็นจำนวนเงิน สิบจุดศูนย์สาม ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท ซึ่งถือว่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลของอาคาข่านที่สี่แน่นอนว่ากาเบรียลลาไม่พอใจกับคำตัดสินนี้ กาเบรียลลาจึงได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลเรียกร้องค่าเลี้ยงดูเพิ่มเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท โดยศาลเห็นว่าความผิดทั้งหมดเป็นของอาคาข่านที่สี่บวกกับกระแสสังคมที่โจมตีอาคาข่านที่สี่อย่างหนัก จึงทำให้ศาลตัดสินให้อาคาข่านที่สี่จ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับกาเบรียลลาเป็นจำนวนเงิน ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสามร้อยสี่ ล้านบาท คดีฟ้องหย่าที่กินเวลายาวนานถึง สิบ ปีกลายเป็นข่าวเช้าที่เหล่าไฮโซต่างก็พูดถึงกันอย่างเมามันกาเบรียลลาต้องอดทนต่อสู้กับทั้งขุนนางและกระแสสังคมเป็นเวลานานถึง สิบ ปีกว่าจะได้รับความยุติธรรมในปี สองพันสิบสี่ หลังจากที่หย่ากับอาคาข่านที่สี่แล้วกาเบรียลลาก็กลับมาใช้ฐานันดรศักดิ์ของเธอเหมือนเดิม เพราะในแวดวงสังคมชั้นสูงชื่อเสียงและภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากสองปีต่อมาไม่รู้ว่าเป็นเพราะฉลองที่หย่าร้างสำเร็จหรือว่าเงินไม่พอใช้กาเบรียลลาจึงได้นำเครื่องประดับสุดหรูที่อาคาข่านที่สี่เคยมอบให้รวม สี่สิบหก ชิ้นออกประมูลที่คริสตี้หนึ่งในนั้นมีแหวนเพชรน้ำงามจากคาเทียหนัก สามสิบหกจุดศูนย์เก้า กะรัตรวมอยู่ด้วยมีรายงานว่ามูลค่าการประมูลทั้งหมด อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทรวมกับค่าเลี้ยงดูกาเบรียลลาน่าจะได้รับเงินไปแล้วกว่า สองพันแปดร้อยสี่ ล้านบาท หลังจากที่หย่าร้างอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสี่ ชีวิตส่วนตัวของกาเบรียลลาก็กลายเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนมีข่าวคราวของเธอออกมาเป็นระยะเป็นระยะบางครั้งก็มีคนเห็นเธอควงคู่กับมหาเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์ไปร่วมงานปาร์ตี้บางครั้งก็มีคนเห็นเธอไปร่วมงานต่างๆกับลูกสาวลูกชายและแม่ของเธอแต่ที่ทำเอาทุกคนช็อกยิ่งกว่านั้นก็คือข่าวที่ว่ากาเบรียลลากำลังคบหาดูใจอยู่กับ ทายาทตระกูลปอร์เช่ เรื่องราวความรักครั้งใหม่ของกาเบรียลลากลายเป็นประเด็นร้อนในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อวอล์ฟกังปอร์เช่ทายาทตระกูลปอร์เช่ได้ยื่นฟ้องหย่าขาดกับคลาวเดียปอร์เช่ภรรยาของเขาข่าวนี้สร้างความไม่พอใจให้กับคนจำนวนมากหลายคนรับไม่ได้กับการกระทำของวอล์ฟกังที่อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีคลาวเดียไม่ใช่ภรรยาคนแรกของวอล์ฟกังแต่เป็นภรรยาคนที่สองทั้งคู่พบรักกันในปี สองพันเจ็ด และแต่งงานกันในปี สองพันสิบเก้า คลาวเดียอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเธอเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยและเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาล ภรรยาคนแรกของวอล์ฟกังคือซูซานบรีเซอร์ผู้กำกับและนักเขียนบทภาพยนตร์ชาวเยอรมันทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีมีลูกชายด้วยกันสองคนสาเหตุที่คนส่วนใหญ่รับไม่ได้กับการกระทำของวอล์ฟกังก็เพราะว่าคลาวเดียป่วยหนักสื่อเยอรมันหลายรายงานอ้างงอแหล่งข่าววงในระบุว่าคลาวเดียป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมมาสองปีแล้ว ทำให้เธอมีอาการเปลี่ยนไปโวล์ฟกังจึงทนอยู่ด้วยไม่ได้และจากข้อมูลที่ได้รับมาเพิ่มเติมพบว่าคลาวเดียย้ายไปอยู่กับลูกสาวของเธอตั้งแต่สองปีก่อนมีพยาบาลคอยดูแลสี่คนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเธอไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มาหลายเดือนแล้วและสติสัมปชัญญะก็เริ่มเลือนลางเต็มที โวล์ฟกังเป็นหลานชายของแฟร์ดินานด์ปอร์เช่ผู้ก่อตั้งบริษัทรถยนต์ปอร์เช่เขาเป็นหนึ่งในทายาทตระกูลรถยนต์ชื่อดังที่ร่ำรวยที่สุด ในโลกแต่โวล์ฟกังไม่ใช่วิศวกรเขาจบการศึกษาด้านบริหารธุรกิจเคยทำธุรกิจนำเข้ารถจักรยานยนต์ปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของบริษัทปอร์เช่และเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารของบริษัทโฟล์คสวาเกนมีรายงานว่าโวล์ฟกังเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในออสเตรียมีทรัพย์สินมากกว่า แปดจุดหก พันล้านยูโรแม้ว่าโวล์ฟกังจะบอกว่าชีวิตคู่ของเขานั้นไปต่อไม่ได้แล้วแต่มหา หาเศรษฐีวัย แปดสิบ ก็ไม่เคยเหงาเพราะมีสาวสวยคอยเคียงข้างอยู่ไม่ขาดสายและหญิงสาวคนนั้นก็คือกาเบรียลลานั่นเอง